โอ๊ย <coughs> ตัวตุ๊กตาก็เป็น pop it นะ เห็นปะ ไปวันนี้ลูกไปเร็วเร็วหยุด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 
เนื้อตาม
<laughs> เหมือนมันมีลูกตาที่สามเลยปะบนหัวมันนะ ไอ้ร้อนเลยสิ หยุด วิ่งเร็วมากเลย ว้าว ได้สปอมบ๊อบ ไอเคไอเคป่าไอเคมีอะไรปะ
แล้วเข้ามา มี
โอ้ย ได้อะไรอ่ะ
เป็นกล้องป๊าป๊า
ปึ๊บ ว้าว กล้อง pop it กล้อง น่าเล่นน่ะ
อุ๊ย
แล้วต่อตัวช่วยกันได้นะ เห็นปะเห็นปะเห็นปะ
เนียนเนียนเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะหนูเจอแล้ว
อะไรอ่ะ
คุณยนต์
ยนต์เหรอ
ใช่
มักเมคค่าฟิตเจ็ต
ต่อไป
ปึ๊บ ไปไป
สามอันอีกสี่อันป๊าป๊า
เฮ้ยมีรูนี่มีนี่
นี่มีตรง
เราขาดอีกสองอันไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยหนูเห็นรูอยู่ตรงนั้น
นั่นไงไปเร็ว
เร็ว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 ไปเลยนี่มีอะไร
โทษทีนะ
เฮ้ยเป็นไงหนูเจอแล้ว
อะไรนี่ไงมังกร พิซซาดอน
เรียบร้อย
เออวางนี่ไว้นะ ไม่ใช่จะวางนี่เว้ย
โอ้หนู1,200แล้วคุณนะดาบเนี้ยเพราะว่าเหมือนอะไร
วอกกี้ท็อกกี้เปล่าเนี่ยอุ้ยเป็นประตูเหล็กด้วยเพื่อนๆน่ากลัวมากไปมันขังเราแล้ว
MuenLee Channel สวัสดีครับอยู่ในคลิปน้อง muenlee Channel อีกเช่นเคยยะโคยะโคยะโค วันนี้เรามาเล่น map pop it ตามหา pop it นะครับตอนนี้ผมใกล้แล้ว
เบอร์รี่เหลืออีกอันหนึ่งอะต้องเก็บ
อีกชายคือไอตัว AIU นั่นแหละ
เออเนี่ยยากอ่ะเราต้องทำไงอ่ะ
ป๊าป๊าเราต้องเดินไปเก็บเอาเองนะ
มาดิไปดิเราจะได้ผ่านไปด่านต่อไปนะเราเก็บมา 77 อันแล้ว
ป๊าป๊า เราป๊าป๊าไปดู
โอ๊ย <coughs> กีป๊าป๊าโดนสอยนะ เราต้องค่อยๆเดินไป ไอเสียงมันเสียงมันช้า ไปเร็วไปเร็วดิ เยับ ไปดู อุ้ยนี่เร็วนี่เร็วระวังระวัง
วิ่ง
เฮ้ย
เฮ้ยใครจะชนะ
ตัวตุ๊กตาก็เป็น pop it นะเห็นปะ ไปวิ่งเร็วไปเร็วเร็วหยุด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 
ตามกันละ
พร้อม เก็บเก็บเก็บ
เก็บแล้ว
ทำไมหมุนนี้มีแค่76อันนะ
อ๋อหนูเก็บตรงนี้มาแล้ว
อ๋อต้องไปถึงใช่ไหมอยู่ตรงเท้ามันอันนึงป๋าจำได้ฮัลโหล
ใช่
พูดช้ารอบนี้ ไม่กล้าดินะไม่ได้จริงมาเลย
เนื้อตาม
<laughs> เหมือนมันมีลูกตาที่สามเลยปะบนหัวมันนะ ไอ้ร้อนเลยสิ หยุด วิ่งเร็วมากเลย ไปดู
เย
เรียบร้อยนี่ไงนี้
้ โอเค
ตุ๊กตา ได้17 อันแล้วแปลว่าเราผ่านด่านต่อไปได้นะคร
อ๋อั
บ
ด่านต่อไปมันจะมี
โอ้โห นี่ให้เดินไปอย่างนี้เหรอ
เดี๋ยวได้ไปเฮ้ยเห็นตัวเป็ดด้วย เฮ้ยเป็ด
ห่านหง
ขอดำน้ำก่อนนะ
มันอยู่ตรงไหนอะอยู่ในน้ำป่ะ ในน้ำมีไหม
มีไม่เจอโทษด้วยมันเข้าได้
อุ้ยเข้ามาในท่อไป ว้าวในท่อมี
เป็น
fidget หนึ่งอัน pop it pop it แต่ป้าขอเก็บบ้างนะ
เฮ้ ย สแคปบ็อกกี้ เพื่อนของสปอนบ็อก เพื่อนของสปอนบล็อกมันมี78อันแล้วเอ้ยตรงนี้เฮ้ย
ตรงไหนอะ
ลงมาตรงนี้สิมันมี
ตรงนี้เหรอ
ใช่
ข้างล่างข้างล่าง
เดิน เจอสปอนบ็อกแล้วกูเก็บไปเลยแล้วกัน
ว้าวได้สปอมบ๊อบ ไอเคป่าไอเคมีอะไรปะ
แล้วเข้ามา มี
โอ้ยได้อะไรอะ
เป็นกล้องป๊าป๊า
ฟึบ ว้าวกล้อง pop it กล้องน่าเล่นน่ะ
ของหนู
ไหนอีกไปไหนอีก
ไปตรงนี้หนูอยากรู้ว่าตรงนี้ป๊าป๊าต้องต่อตัว
ไม่ตกต่อตัวละ มาไม่มีแรงเหรอโดดมาเต้
เอ๊
มาดิเหยียบหัวไปดิ เราต่อตัวช่วยกันได้นะ เห็นปะเห็นปะเห็นปะ
ไม่มีตรงนี้ไม่มี
ในกระถางว้าว
เราต่อตัวขึ้นไป
อ่ะต่อตัวไป
ไม่มีตรงนั้นก็ไม่มี มาตรงนี้กันมั่ง ตรงนั้นต้องใช้84อัน ถึงจะผ่านด่าน
นี่ไหนนี่เหรอ
ไม่มีเลยอ่ะ
อ้าวแล้วต้องใช้84อันด่านนี้นะครับ
ใช่เราขาดอีก 4อัน
เดี๋ยวบนร่มมีป่ะ
ใช่อยากรู้
บนร่มขึ้นได้ป่ะ
อยากลองดูตุ้มโอ้โหไม่เป็นไรด้วย เฮ้ยเห็นถังขยะตรงนั้นหนูว่าต้องมีแน่นอนตรงนู้นอ่ะตรงนี้
เอ๊ะข้างหลังเอ้ยมีรูอะไรตรงนี้โอ้ยเนียนนะเนี่ย
มีถังขยะ เนียนเอ๊ะหนูเจอแล้ว
อะไรอ่ะ
คุณยนต์
ยนต์เหรอ
ใช่
มักเมคค่าฟิเจต
ต่อไป
เอ๊บไป
3อันอีก 4 อันป๊า
เฮ้ยมีรูนี่มีนี่
นี่มันต้องดู
ไปไม่ได้อ่ะ
ไปไม่ได้รูเล็กเกินไปเอ๊ะหรือว่าตรงนี้มันแปลกๆอ้าว
นี่ไง
หนูการอีก3อันหนูอันนี้จะเป็นมังกรนะเนี่ย
ไม่ใช่เขาเรียกว่า P-Fro
นี่อันนี้เปล่า
นกยูงเหรอ
ลูกจูงน่าจะใช่นะใช่อันนี้แหละขาดอีก 3อัน
เนี่ยเหมือนมีมังกร
ใช่เราไปตรงนู้นแล้ว
เราขาดอีก2อันไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยหนูเห็นรูอยู่ตรงนั้น
นั่นไงไปแล้ว
เร็ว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 ไปเลย นี่ต้องมี
โทษทีนะ
เอ้ยยังไงหนูเจอแล้ว
ทำไมเราไม่วิ่งตัวสไลด์ไปอย่างเงี้ย
เออใช่ แต่หนูเห็นแล้วเล่น
อะไรนี่ไงมังกร พิซซาดอน83เหลืออันเดียว
เรียบร้อย
ไม่ใช่แปลว่าอยู่ใต้ปราสาท
ใต้ปราสาท
นี่ไงทางเข้า
นี่ไงหนูเจอแล้วเป็นปราสาท
ปราสาททราย
โอเค ขาดอีกหนึ่งอันเป็นลุ่ม
แม่ปั่นให้หมด
ที่จริงมันก็ครบแล้วนะแต่ที่หนึ่งอยากให้หาครบเลย
ตอนนี้ไม่ต้องนะ
ว่าเราต้อง
อาบไหม
ให้ครบอีกหนึ่ง
เราต้องมองจากมุมสูงก่อน
ปึ๊บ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 โหสาใจสุดเตี้ยมาก มันต้องต่อตัวกันหรือเปล่า
อ๋อรู้แล้ว เราสามารถใช้พวกนี้ได้นะ
ป๊อกอีกนะครับ
อุ้งอุ้ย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  ใหญ่มากเลย เดี๋ยวมันต้องมีอันที่ยาวๆดิมีอะไรปราสาทได้ไหม
โอเค
เออวางไว้นะ ไม่ใช่จะวางนี่เว้ย
โอ้หนู1,200แล้ว
เว้ย
โหพอแล้ว
เว้ยเฮ้ยมีคนขึ้นไปตรงนี้ดูดิ เห็นไหมมีคนขึ้นไปข้างบน
มันขึ้นมาแล้วติดอ่ะ นั่นไงนั่นไงหนูเห็นแล้ว
อะไรเหรอ
นั่นไงหนูเห็น pop it แล้ว
อยู่ไหน
รูปสีแดงสีฟ้าตรงนั้นไงมอง
ไหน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 
นั่นไง
เฮ้ย เล็กๆเล็กๆอยู่ตรงนั้นจริงด้วย
ใช่ใช่
เดี๋ยวนะต้องมีทางขึ้นดิ
หนอหนูขี่แล้วมันไม่เห็นบีน้ำมัน
อ๋อนี่ไง ลี หรือเปล่า
นี่หรือเปล่า
ปีนขึ้นไป ต่อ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  ไม่ใช่ เฮ้ย
พี่
มือที่ปีนขึ้นไปได้ยังไง
เฮ้ยเดี๋ยวพี่
เออปีนขึ้นไปได้จริงด้วยอ่ะ
แล้วเราต้องกระโดดไปตรงนี้อึ๊บ
นี่ไปได้แล้วว้าว
ฮึบได้แล้วครบ
ว้าวเป็นอะไรอ่ะ
เรียบร้อย บอลลูน
ไหนขอป้าดูมั่งสิ
เอ๊ะ เธอก็สกุย
สุโขยเลยอ่ะ
ยังไง
บอลลูนฟิชเจตไปเลยผ่านด่านต่อไปกัน
ไปเลย ไปไปไป 84 อันเอ๊ะเป็นประตูแบบเนี้ยคุ้นๆนะด่านเนี้ยแต่ก็ว่าเหมือนอะไร
วอกกี้ทอกกี้เปล่าเนี่ย อุ้ยเป็นประตูเหล็กด้วย เพื่อนๆน่ากลัวมากไปมันขังเราแล้ว เฮ้ย
ว้าว
เอามองอัพ
ตังตุ้งตังตุงตังตังตุงตังตังตัง
เป็นไงบ้างครับ
เราเล่นแบบ Pop It ดิดา Roblox นะครับแบบนี้สนุกนะครับมากเลยครับ
ใครที่เล่นแล้วนะครับมาแชร์กันหน่อยนะครับว่ามีความลับหรือเส้นทางลัดตรงไหนบ้างนะครับหมื่นลี้ก็ยังเก็บไม่ครบทุกอันนะเนี่ยบางทีเราก็เลยมาบ้างเห็นปะเห็นไหม
บ้างครับ หนูเก็บไม่ครบอันนึงอันนี้ก็คือจอยเกมอันนี้เท้าก็ยังเก็บไม่ครบเบอร์ก็ยังเก็บไม่ครบ วานยังไม่มีเลย
เพชรก็ไม่ได้เนี่ย
เออใช่หนูก็เหมือนกันเลย
เอาล่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หมื่นลี้ด้วยนะครับ
ไลค์แชร์ด้วยมือนี้นะคะ บ๊ายบาย
ไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับเย
ไปเล่นต่อเย้
้